ครับ ต่อเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นการรับเข้าเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ก็มันจะมีกรณีหนึ่งที่ มีสินค้าที่มีหน่วยนับที่เป็นกิโลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ สมมติว่าผมจะตีเข้าสินค้าก่อนนะครับกรณีลูกค้าคนที่2นะครับ ผมเลือก ลูกค้าสินค้า KKK ทีนี้สินค้า KKK เนี่ยนะกรณีแบบนี้นะครับ สินค้า KK เนี่ยคือมันหน่วยนับเป็นกล่องนะครับ แล้วทีเนี้ยกล่องเนี่ยมันมา10กล่อง นะครับ กล่องกล่องนึงเนี่ยมีอยู่10กิโลนะครับ ทีนี้มันจะมี สินค้า KKK เนี่ยคือมันมาไม่ครบกล่อง คือมันอาจจะมาครึ่งกล่องนะครับ คือแต่หน่วยมันก็เลยเป็นกิโลกรัมนะครับ เราใช้วิธีนี้นะครับ ใช้วิธีเพิ่มรายการสินค้าที่เป็นรหัสตัวนี้นะครับ คือ สร้างรหัสสินค้าใหม่นั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นรหัสคนละรหัสนะครับ คือรหัสหมาย-2นะครับ P000-2 นะครับ เป็นชื่อ KK เหมือนกัน เราใช้วิธีนี้นะครับ เรากดค้นหาเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราก็ค้นหาสินค้าที่เป็น KKK นี่แหละนะครับ พอเจอแล้วปั๊บเนี่ยเรารู้แล้วว่าKKK สินค้า KKK เนี่ยมันมีเฉพาะหน่วยที่เป็นกล่องเนี่ย มันยังไม่มีหน่วยที่เป็นกิโลกรัมเลยประมาณนี้นะครับ ให้เรามาที่ปุ่มตัวนี้นะครับ แล้วก็เรามาเพิ่มหน่วยตัวนี้หน่วยกิโลกรัมตรงนี้นะครับ ก็อย่างอื่นไม่ต้องไปแตะอะไรเลยนะครับ คือมันฟิกมาให้เรียบร้อยนะฮะก็คือมันใส่ค่าตัวนี้ให้เรียบร้อยแล้ว ใส่ชื่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รหัสก็ตั้งเป็น-2ให้แล้วนะครับ โดยที่มันจะไม่มีทางที่จะไปซ้ำกับตัวเดิมนะครับ ก็คือมันต่อด้วยลงท้ายด้วย-2นะครับ ตัวนี้กิโลกรัมมันก็จะเป็นกิโลกรัมแล้ว อันนี้ก็คือ หน่วยใส่1ไว้นะครับ ก็คือหน่วยมันเป็นกิโลนะครับ1กิโลก็คือหน่วยนับว่าเป็น1กิโลประมาณนี้นะฮะ ก็โอเคครับ เราแค่บันทึกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้รายการตัวนี้มาเลยนะฮะ เป็นหน่วยที่เป็นกิโล นะครับ ถ้าเราเคลียร์ตัวนี้ออกเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเราค้นหาเฉพาะสินค้าของชื่อของมันเอง มันจะได้หน่วยเฉพาะเป็นกิโล หน่วยที่เป็นกิโลแบบนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็เลือกหน่วยที่เป็นกิโลตรงนี้นะครับ มันก็จะโยนหน่วยที่เป็นกิโลมา ทีนี้กิโลกรัมของ KKK เนี่ยกิโลกรัมมันมาไม่ครบกล่องนะครับ เราก็ใส่หน่วยเป็นหน่วยกิโลเลยครับ มันอาจจะมาเป็น2กิโลอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือมี10กล่องแล้วก็เศษอีก2กิโลกรัม นะครับ เราใช้วิธีนี้นะฮะ เราก็กดบันทึกได้เลยนะครับ มันก็จะมาเป็นบิลแบบนี้นะฮะ ใบรับเข้าสินค้าก็จะแยกกัน แยกบรรทัดกัน แยกสินค้ากันเลย นะครับ อันนี้คือเป็นใบแจ้งหนี้นะครับ มันก็จะคูณเป็นราคามาให้เลย ทีเราก็ปิดไปนะครับ ตัวนี้มันออกใบแจ้งหนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือการ รับสินค้าที่เป็นหน่วยนับที่เป็นกิโลกรัมนะครับเหมือนกับรับสินค้าที่ หน่วยที่มันเป็นเศษ นะครับหน่วยที่เป็นกิโลกรัมเศษจะว่ายังไงดี สมมติผมอีกเคสหนึ่งแล้วกันครับ ถ้าไม่ใช่ KKK ล่ะ สินค้าตัวอื่นถ้าสินค้าตัวอื่นมันไม่มีหน่วยที่เป็นกิโลกรัมเราก็ต้องมาสร้างใหม่นะฮะ กดสร้างตัวนี้ใหม่นี่สร้างตัวนี้ ครับสร้างคือสร้างง่ายๆแค่กดนะครับ สมมติว่าผมเอารายการตัวนี้ลงไป ปั๊บ เอารายการอื่นบ้างปั๊บ บ้าง ทีนี้ ส่วนนี้นะครับผมลงตรงนี้ไว้ก่อน ทีนี้รายการที่2เนี่ย มันมีหน่วยมันมีเศษมาอะไรประมาณนี้มันไม่ครบมัน10 ชิ้นก็จริงแต่ว่ามันมาอีกหน่วยที่เป็นกิโลกรัมอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ มาเนี่ยฮะ มาเพิ่มตรงนี้นะครับ นะฮะ รายการสินค้าที่2นะครับผมพิมพ์คำว่าที่2นี่ฮะมันมีหน่วยชิ้นแต่ว่ามันมีหน่วยที่เป็นกิโลกรัมอีกเราก็แค่มาเพิ่มตรงนี้นะครับเพิ่มปึ๊บมาก็กดปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับเราก็จับตัวนี้โยนเข้าไปครับก็จะเป็นหน่วยกิโลกรัมมานะครับส่วนนี้มา5นะครับ กด รับ นะมันก็จะได้แบบนี้ออกมาแล้วก็เสร็จแล้วครับ ส่วนสต็อกนะครับสต็อกมันก็จะแยกกันนะครับจะแยกมันจะเป็น2บรรทัดเรามาดูสต็อกสินค้าคงเหลือลูกค้า นะก็จะแยกสมมติว่าผมเอาสินค้าที่เป็น KK นะครับ KK สังเกตได้ว่า KK เนี่ยมันก็มีหลายตัวแสดงว่าเราไม่ได้นั่นนะฮะไม่ได้ ผมไปนั่นก่อนนะครับยังไม่ได้จัดเก็บ กรณีที่ยังไม่จัดเก็บจะเป็นอย่างนี้แหละฮะเนี่ย คือมันจะแยกกันออกมาอันไหนไม่ได้จัดเก็บอันไหนเก็บแล้ว มันจะแยกช่องมา ผมจะจัดเก็บนะครับผมสมมติว่าผมย้อนไป จัดเก็บสินค้าที่เป็น KKK ค้นหา นะครับ เนี่ยอันไหนที่ยังไม่ได้จัดเก็บเนี่ยมันจะว่างๆแบบนี้เลย ผมลองเลือก ออโต้สมมตินะ อันนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปตั้งค่ามันก่อนว่าให้มันจัดเก็บอัตโนมัติ นะครับอันไหนที่ยังไม่ได้ตั้งค่าจัดเก็บนะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ แบบนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องมาตั้งมันก่อน คือเวลามันสร้างรายการสินค้าขึ้นมาเนี่ยเราต้องมาตั้งนะครับตั้งให้เรียบร้อย เราเลือกช่องเก็บให้เขาเลยนะครับว่าอยู่ไหนช่องไหน นะครับ สมมติว่าเอาถ้าไม่มีในนี้นะฮะสมมติว่าผมเพิ่มดู ตอนนี้ปรับขนาดช่องเก็บ เดี๋ยวนะฮะเสียเวลานิดนึงผมเพิ่มช่องเก็บใหม่ก่อนนะครับเพิ่มช่องเก็บมาอีก ผมเปิดโซน B นะครับโซน B ยังไม่มีนะครับผมเพิ่มอีกสัก9นะครับ เพิ่มมาละทีนี้ มันมาแบบนี้แล้วนะฮะผมปิดนี้ไปก่อน ทีนี้ผมมาตั้งค่ารายการสินค้า มา ตั้งค่าช่องเก็บเขานั่นแหละ อันนี้เอาไว้ช่องหนึ่งนะอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะเก็บออโต้เลยนะครับ ตัวนี้มันว่างมันนี่ยังเป็นสีแดงอยู่เนี่ยเราจัดเก็บมาเลยฮะ ตั้งมาเลย อันนี้ที่2ตั้งมาเลย เก็บออโต้เลย ทีนี้อันนี้ก็ตั้งไว้เลยครับ อันไหนที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ตั้งเลย เรียบร้อยครับทีนี้เรามาตามเก็บไอ้ตัวที่ยังไม่ได้จัดเก็บเวลาเรารับเข้าเนี่ยเรายังไม่ได้จัดเก็บเขานะครับมันก็เลยว่างอยู่อย่างนี้นะฮะ ถ้าผมย้อนไป หนึ่งไกลๆนะครับมันมีรายการไหนบ้างมันมีแค่นี้นะฮะมันมีแค่นี้ที่ยังไม่ได้จัดเก็บ ทีนี้เราไปตั้งค่าตัวนั้นให้เขาแล้วว่าช่องเก็บตัวเนี้ยมันไปเก็บช่อง1ช่อง2 3นะอะไรประมาณนี้นะฮะตั้งไว้แล้วเราแค่มาเลือกตรงนี้นะครับ เลือกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันจะใส่ตัวนี้ให้เราเลยอัตโนมัติ แล้วเราแค่กดเนี่ยกดรับเข้าอย่างเดียว ไม่ใช่รับเข้ากดจัดเก็บเนี่ยมันก็จะพิมพ์ตัวนี้ออกมานะมันก็แยกชื่อเป็นชื่อลูกค้า ลูกค้าคนนี้สินค้ารายการนี้จัดเก็บช่องไหน กี่จำนวนอะไรประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วในเรื่องของการจัดเก็บนะครับ ทีนี้เรามาดูไอ้ตรงหน้าสต็อกที่เราจะมาดูก่อนหน้านี้นะ มันยังกระจายอยู่นี้ใช่ไหมที่ผมค้นหาดู ปึ๊บเห็นไหมมันจะรวมกันมาแล้วนะ แต่ว่ามันจะแยกชื่อลูกค้านะฮะมันจะแยกชื่อลูกค้า ลูกค้าที่2เป็นสินค้าตัวเดียวกันก็จริงนะครับแต่ว่าลูกค้าคนละคนกันมันก็จะแยกบรรทัดกันออกมา เพื่อให้เราจะได้รู้ว่า สินค้าตัวนี้รับเข้า10นี่รับ10 10อันนี้2อะไรประมาณนี้2เนี่ยมีหน่วยนับเป็นอะไรเป็นกิโลเนี่ยครับ ตัวผมพิมพ์กก เอาเฉพาะกิโลกรัมมาเป็นพิมพ์ชื่อนะครับ สินค้าที่เป็นหน่วยกิโลกรัม ก็จะมาตามนี้ถ้าจะกรองเอาเฉพาะลูกค้าที่คนที่1ก็ตามชื่อเลือกออกมาเลย ถ้าลูกค้ามันเยอะเนี่ยค้นหาตามนี้เลยนะครับ ก็จะมาแบบนี้รีเซ็ตปุ๊บก็จะเคลียร์ทั้งหมดนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับการรับเข้าสินค้าที่เป็นหน่วยนับที่เป็นกิโลนะครับเหมือนกับ เวลาสินค้าที่มาเป็นกล่องเป็นแพ็คแล้วเนี่ยแล้วมันมีเศษอยู่นะครับเศษนี่คือเศษมันไม่ครบกล่องไม่ครบแพ็คนะครับ แต่ว่าเราต้องการที่จะ เก็บเข้าไปอีกนะครับที่เป็นหน่วยที่เป็นกิโล เราแค่ไปกดสร้างรหัสสินค้าขึ้นมาใหม่ครับ ให้ตัวมันเองนะครับ แล้วก็ ตั้งค่าช่องเก็บให้เขาใหม่แค่นั้นเองนะครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ